เนี่ยอายเดชเชิญทพีท่านสวัยไพฑูรย์ด้วยนะครับหมู่11แล้วก็ท่านเนี่ยนะครับสายทองพินโยนะครับ แล้วก็ท่านหมู่5นะครับ ของหมู่5นะครับท่านอบตหมู่5อบตต้อยนะครับเรียนเชิญนะครับเด้อมาครับด้านหน้าว่างเยอะนะครับเรียนเชิญนะครับเสื้อสีชมพูไว้หวานเนี่ยแม่เห็นชัดแต่ไกลนะครับเอาเรียนเชิญครับเรียนเชิญ และกันในส่วนของที่นั่งนะครับเด้ออยู่ด้านหลังก็มีครับศาลากุฏิ ด้านใต้นะครับกุฏิหลังเก่าหรือว่าขึ้นข้างบนก็ได้นะครับตอนนี้ข้างบนก็ยังเหลือเยอะอยู่นะครับเหลือเยอะพอสมควรนะครับเรียนเชิญนะครับข้างบนก็ได้ด้านล่างก็ดีนะครับเอาครับโรงทานต่างๆนะครับที่ท่านได้มีการจัดแจงแต่งเตรียม ให้บริการพี่น้องได้เลยครับแจกตามที่พี่น้องชาวสังฆทานมานั่งข้างบนก็ยังเหลือเยอะนะครับข้างบน เหลือหลายเติบนะครับเรื่องประมาณ 20-30 คนอยู่นะครับ เอาเรียนเชิญนะครับพี่น้องชาวสังฆทานที่เดินทางมาจากหมู่บ้านต่างๆนะครับเอาผมเชิญข้างบนเลยนะ เอาแจกหมดปุ๊บเราก็ขึ้นมาแจกต่อไปเรื่อยๆขอบคุณหลายเด้อครับสถานของครอบครัวพมมานะครับที่ได้เป็นเจ้าภาพโรงทานเนื่องในบุญมหาสังฆทานเอาคุณแม่เรียนเชิญนะครับ อาหารที่มาเพลนะครับเด้อเรียนเชิญด้านทิศใต้นะครับหลังจากที่นำอาหารไปเรียบร้อยแล้วเขาจะคอยมาหาที่นั่งนะครับหาที่นั่งตามความสะดวกของแต่ละท่านแต่ละผู้แต่ละคนเอาเรียนเชิญครับเรียนเชิญครับ
โรงทานบ้านสูง
เอาสวัสดีครับท่านผู้ใหญ่บ้านกระยุงหมู่หนึ่งนะครับเอาเรียนเชิญครับท่านผู้ใหญ่บ้านกระยุงหมู่หนึ่ง
คนก็มาเรื่อยๆนะครับ
ครับครับเอาเดี๋ยวท่านอบตเดี๋ยวซอยเดินตรงไหนก็ตามแต่ที่ว่าง เอาครับพี่น้องเฮานะครับผู้ที่ซึ่งนำอาหารเพลมาถวายมารวมนะครับในบุญมหาสังฆทานหลังจากที่ท่านนำอาหารไปที่โรงครัวแล้วขอเรียนเชิญนะครับเด้อ ด้านทิศเหนือกุฏิหลังเก่าว่างเยอะนะครับท่านอบตเก้าอี้อย่าลืมนะเก้าอี้เตรียมด้วยนะครับแล้วการในส่วนของกับการที่ไปรับแจกด้านหน้าโรงทานนะครับห้ามแจกนะครับเด้อ บอกเข้มแข็งในที่น้อยนึงได้หายคนเดียวเด้อ เนาะแต่ผู้ใหญ่บ้านม่วงเนาะ เอาครับห้ามแจกอยู่กับที่นะครับเด้อห้ามไปรับอยู่ที่ด้านหน้าโรงทานนะครับให้มาแจกกับที่พี่น้องชาวสังฆทานที่มานั่งตามจุดต่างๆนะครับซึ่งณตอนนี้นะครับณตอนนี้ที่รองรับอยู่ด้านทิศเหนือนะครับคือศาลาหรือว่ากุฏิหลังเก่าว่างเยอะนะครับ กุฏิหลังเก่าว่างเยอะนะพี่น้องเฮานะครับตอนนี้เก้าอี้ก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับเก้าอี้ก็มีนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือบ่มีคำว่าตากฝนนะครับพออยู่ใต้กุฏิอยู่ใต้ชายคานะครับก็เรียนเชิญนะครับเจ้าภาพโรงทานนะครับห้ามแจกอยู่กับที่ก็คือคำว่าอยู่กับที่บ่แม่นอยู่ของที่ท่านตั้งนะครับตอนนี้เหลือหลายนะครับได้ทุกผู้ทุกคนนะครับมองไปด้านทิศเหนือ ท่านอบตยนต์ดีไปที่ละไปแจกพี่น้องได้แล้วตอนนี้ เวลาเหลืออีกไม่เยอะนะเนี่ยไม่ถึงชั่วโมงด้วย เอาแจกเลยครับไอ้โรงทานของคุณอุไรแสงชัยนะครับครอบครัวนะครับ เอาแจกต่อกันเลยครับเด้อ เอาแจกกันได้ทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อดูตะกร้าพี่น้องชาวสังฆทานนะครับ เบิ่งตะกร้าเพื่อนเนี่ย อันพ้นตกใหญ่ตกแต่มองเดียวไหนเพิ่นว่า กระจายนะครับ กระจายอย่ากระจุกนะครับ กระจายกระจาย ยลดีทุกผู้ทุกคนเด้อ